เริ่มได้เหงื่อแล้วเห็นไหมเนี่ย ปั่นจักรยานมาเกือบครึ่งชั่วโมงละ มีท่าพิสดารด้วย แต่ถ้าตกลงคอหักนี่ก็เอาไปส่งโรงพยาบาลเลยนะ อึ๊บ นี่ เห็นไหม ท่าพิสดาร อันนี้ได้กล้ามเนื้อท้องดีมาก เอ๊ะ ปั่นอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีท่าพิสดารด้วย สุดๆ